ทุกอย่างมันลงตัวเข้าที่แล้ว
มันลงตัวแล้ว
ก็ดีขึ้นเนาะใช้คำว่าดีขึ้นดีกว่าเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่มดบอกตั้งแต่แรกเลยอะเนาะเข้าที่จริงๆเนี่ยต้องหกเดือนขึ้นไปค่ะ
เริ่ม
อืม
ใช่
ชินกับหน้าเราหรือยังนะตอนนี้
นิดนึง
เออหรือว่าพอใจหรือยังว่า
นิดนึงนิดนึง โอเคค่ะตอนนี้โอเคมากขึ้นเพราะว่าคือรอบข้างพอเห็นว่าเออมันลงตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรอบข้างเออโอเคเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อโล่งอก
เออณตอนนี้ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เราอยู่ไหมคะว่า
ยังมีอยู่มามา
ก็ยังมีอยู่แหละค่ะเป็นเรื่องปกติแล้วเนาะบางคนก็อาจจะยังไม่ชิน
อืม
อาจจะยังบางคนอาจจะชอบแบบเก่ามากกว่าบางคนอาจจะชอบแบบใหม่มากกว่าอันนี้อยู่แต่ความชอบแต่ละคนไปแล้วกันค่ะ
อืม
ยังมีมีกระแสมีแบบนักเรียนคีย์บอร์ดแรงๆเม้นว่าเราอีกไหม
ก็ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะที่วิจารณ์ได้ค่ะแต่ขอบคุณมากที่ไม่ได้ว่าถึงพ่อแม่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนตัวเราชอบแบบไหนมากกันมั้ย
ตัวเรายังรู้สึกซีซีเรียสอยู่หรือเปล่า
ส่วนตัวเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ส่วนตัวชอบแบบไหนมากกว่าต้องแบบใหม่สิคะเออ
อ่า ถ้าถ้าเกิดว่าให้กลับไปแบบเดิมเอาได้โอเคไหม
ขอแบบนี้ดีกว่าค่ะเออ
รูปเก่าๆเรานี่ยังเอามาดูยังหรือว่าลบไปเลย
ดู
ยังเก็บไว้ยังเก็บไว้
อันนี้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 เขาเรียกความซนส่วนตัว ไม่มีใครทำเดี๋ยวทำเองเอารูป before after มาเทียบกัน เอามาเทียบกันเล่นๆแล้วก็มันจะปะต่างกันขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาทำเล่นๆขำๆไม่มีอะไรอะค่ะใช่ค่ะ
เวลาโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักๆเราเครียดไหมคะมดเห็นว่าตอนก่อนหน้านี้แบบ เดือดเนาะ
ก็ คือถามเราเข้าใจใช้คำว่าเข้าใจดีกว่าเนาะวิพากษ์วิจารณ์เราเราเข้าใจได้เรายอมรับตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดให้มาว่าถึงบุพการีเนี่ยเราไม่โอเค
อืม
ตอนนั้นคุณพ่อว่ายังไงบ้างกับกระแส
อ่า
เขามาว่าลูก
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ค่อนข้างเฟลนิดนึงแหละค่ะก็มีบ้างแหละเนาะเขาก็โดนว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนเป็นห่วงลูกสาวด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนมันก็อยู่ในยอมรับว่าก็โมโหด้วยมีแบบอารมณ์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย นิดหน่อย
มันจะทำให้เรา
แต่ตอนนี้ก็โอเคควบคุมได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ต่อไปถ้าเราอยากจะไปเพิ่มความสวยอะไรเรา มันจะทำให้เราคิดหนักอีกไหมคะ
ก็จริงๆเนี่ยทุกครั้งก่อนที่มดจะไปทำอะไรนะคะเราก็คิดอยู่แล้วเราก็หาข้อมูลดีอยู่แล้วเราไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบฉันอยากทำฉันเลยเข้าคลินิกไปทำเลยมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีการหาข้อมูลใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ปรึกษาผู้ใหญ่ทางบริษัทก่อน
อืม
แบบนี้มีคนขอคำแนะนำจากมดบ้างไหมคะกลายเป็นกูรูไปแล้วอะไรอย่างงี้
หน้าตอน กลายเป็นกูรู
ก็ประมาณนั้น <laughs> ก็ประมาณนั้นเราก็พูดได้คำเดียวว่าปรึกษาแพทย์ดีกว่าค่ะ <laughs> เพราะหนูยังปรึกษาแพทย์เลยอย่ามาถามเลย
ส่วนตัวเราอยากทำส่วนไหนอีกบ้างไหมมด
อะไรนะคะ
ส่วนตัวเราอยากจะทำส่วนไหนอีกบ้าง
ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้พอแล้วตอนนี้พอใจแล้วค่ะ
เออ
อมรล่าสุดเห็นว่ามีคนเห็นเราควงหนุ่มเดินห้าง เป็นภาพปาปารัสซี่เก็บได้
อ๋อ อ๋อก็เป็นรุ่นพี่คนนึงค่ะจริงๆเนี่ยไม่ได้ไปกันสองคนเนาะไปกันสามคนมีเพื่อนอีกคนนึงด้วยแต่ว่าบังเอิญว่าเพื่อนช่างน่าสงสารโดนตัดออกไปซะก่อน
อ่า
ใช่ค่ะ
รุ่นพี่คนนี้นี่คือสนิทหรืออะไร
ใช่แฟนไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นแค่รุ่นพี่เท่านั้นค่ะ อืม
ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ทัวร์
ยังค่ะยังค่ะอย่างที่มดบอกค่ะตอนนี้คือเหมือนพอเราโตขึ้นนะเนาะเราก็เหมือนเลือกเยอะขึ้นนะคะเวลาเราใครจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากที่จะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดูกันไปค่ะอย่างทุกคนตอนนี้ที่เข้ามาเนี่ยยอมรับเลยว่าให้แค่พี่น้องเท่านั้นค่ะ
อืม
ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มต้นจากความเป็นพี่น้องมันดีที่สุดอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมคะ
รุ่นพี่นี่รุ่นพี่ที่ไหนคะ
ก็เหมือนรุ่นพี่ที่รู้จักกันมานานแล้วค่ะเป็นรุ่นพี่ที่อังกฤษอะค่ะ
อืม
ใช่คนที่บอกว่าคุยคุยอยู่ปะคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ อะไรนะคะ ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะจีบอะไรเท่าไหร่นะคะ
อ่าจริงๆเหมือนสถานะของเราแบบคุยอยู่หลายคนกลัวแบบหนุ่มๆเข้าใจผิดไหมว่าเออเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เอ่อก็ทุกความสัมพันธ์ให้แค่พี่น้องเท่านั้นเลยค่ะเออ
อ่า ยังไม่มีโสดเนาะ
โสดค่ะ
มดโฟร์ มด